แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ หก ธันวาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดหกครับผม ตัวเน้น หกห้า กับ แปดเก้า นะครับผม วิ่งรูดหกครับ ตัวเน้น หกห้า กับ แปดเก้า ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่สิบสองอ่าประจำวันศุกร์ที่หกครับผม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นหกครับผม วิ่งรูดหกนะครับ สี่ตัว เก้าแปดหกห้าครับผม วิ่งรูดหกนะครับผม สี่ตัว เก้าแปดหกห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวแล้วก็สองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับผม เก้าแปดหกห้านะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับแล้วพอได้สามตัวแล้วเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดหกครับผมวิ่งรูดหก สี่ตัวเก้าแปดหกห้านะครับผม จะตัดสามตัวได้ เก้าแปดหกครับผม เก้าแปดหกกับแปดหกห้านะครับ ทีเราก็จะเอาเก้าแปดหกกับแปดหกห้ามาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้หกห้าครับผม หกแปดครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับผมหกเก้าครับ หกห้าหกแปดหกเก้านะครับผมส่วนตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้เป็นแปดห้าครับผม กับแปดเก้านะครับ แปดห้ากับแปดเก้าครับผมตัดเลขหมดแล้วครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม อันนี้ตัดเลขหมดแล้วครับก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ขอย้ำกันอีกรอบนึงนะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันศุกร์ที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดหกครับผม สี่ตัวเก้าแปดหกห้าครับสามตัวเก้าแปดหกกับแปดหกห้าครับผม วิ่งรูดหกนะครับผมสี่ตัวเก้าแปดหกห้า สามตัวเก้าแปดหกกับแปดหกห้าครับผม สองตัวเด่นครับหกห้าหกแปดหกเก้าตัวกันเป็นแปดห้ากับแปดเก้านะครับผม สองตัวเด่นครับผมหกห้าหกแปดหกเก้าตัวกันเป็นแปดห้ากับแปดเก้านะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่หกห้าครับผม หกห้ากับแปดเก้านะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่หกห้ากับแปดเก้าครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ